พวกเราเหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ วันเท่านั้นนะครับการทดลองสร้างบ้านใต้ดินกับบ้านเทเลทับบี้ให้เสร็จไปพร้อมๆกันนะในขณะนี้เรายังไม่รู้เลยนะครับว่าเราจะเสร็จทันไหมครับยังมีอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะฮะทั้งระบบไฟทั้งระบบประปานะครับรวมถึงกระจกด้วยนะครับการปูกระเบื้องการตกแต่งภายในก็เหลืออีกเพียบเลยนะครับรวมไปถึงทางบันไดนะครับของโซนห้องใต้ดินของเราด้วยตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะออกมาทางท่าไหนนะหลังจากที่เมื่อวานนะครับเราได้รื้อในโซนของบันไดตรงนี้รื้อทิ้งใหม่หมดเลยนะครับพี่ไก่ก็ได้เริ่มทำการสร้างโครงขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้หลบในส่วนของหัวตรงศีรษะได้ไม่งั้นมันไม่สามารถที่จะเดินขึ้นเดินลงได้ครับมันชนคานข้างบนนะวันนี้พี่ไก่ก็เริ่มทำการเชื่อมประกอบโครงบันไดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงจุดนี้ทางเราได้เล็งเห็นแล้วครับว่ามันน่าจะพ้นศีรษะแล้วนะครับเราก็จะเอาตามแบบนี้เลยแล้วกันอย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับมันค่อนข้างจะชันสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวตรงจุดนี้นะครับปล่อยพี่ไก่เขาเชื่อมยึดให้มันแน่นๆก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันใหม่ฮะตัดมาดูในส่วนของบ้านเทเลทับบี้กันบ้างนะครับวันนี้เราจะทำการเทปูนของพื้นกันนะฮะพี่ไก่ก็ต้องมาช่วยในการวัดระดับให้ลาดเอียงนะฮะตอนแรกอะผมกะว่าจะสั่งรถปูนมาเทเลยนะครับแต่รถปูนดันไม่ว่างนะครับเราเลยต้องใช้คนนี่แหละฮะเราจะเทพื้นในการผสมปูนกันเองนะครับและหลังจากนี้ไปในทุกๆวันนะครับอีก
ซึ่ง ที่นะครับ เนาะ นะฮะ นะครับ
ยี่สิบ วันนะครับพวกเราจะไม่พักกันแล้วนะครับมื้อเที่ยงอะเนาะปกติแล้วเราจะพักเที่ยงกันนะครับแล้วก็มาทำงานอีกรอบนึงคือบ่ายโมงนะฮะในตอนนี้นะครับผมขอให้ทุกๆคนนะครับคือกินข้าวเสร็จแล้วก็ทำงานกันต่อเลยนะครับ คือเราต้องเร่งแล้วนะครับเพราะเหลือเวลาอย่างที่บอกไปเบื้องต้นเหลืออีกแค่ ยี่สิบ วันเท่านั้นนะครับและเวลาที่เหลือหลังจากนั้นนะครับเราต้องมาปรับภูมิทัศน์รอบๆอีกนะครับและที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับนี่ก็คือลูกลอยที่ผมสั่งมานะครับแทนตัวเก่าเนาะแต่ก็ดันสั่งมาผิดอีกนะครับตัวนี้เขาใช้กับแบตนะครับเขาไม่ได้ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบเดี๋ยวก็คงต้องหาหม้อแปลงมาใช้แทนเอานะครับจะได้แปลงไฟให้เข้ากับไฟ
เนาะ นะครับ
สองร้อยยี่สิบ ได้นะครับตรงจุดนี้ก็ไม่น่ามีอะไรให้เป็นห่วงนะครับแต่มันช้าไปนิดนึงนะครับเพราะเราต้องมาหาสั่งหม้อแปลงอีกนะในส่วนของบ้านเทเลทับบี้นะครับวันนี้เราต้องเทพื้นให้ในวันพรุ่งนี้เราต้องเริ่มก่อกำแพงในโซนของห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำด้วยนะและแน่นอนครับตอนนี้เราใช้คนเทกันเองนะครับผสมปูนกันเองนะครับมันก็เลยต้องใช้เวลานานหน่อยนะรถปูนมาถึงก็คงแบบจะไวกว่านี้เนาะแต่นี่มันก็ต้องช้านะก็ถือว่าใช้เวลากันครึ่งวันกันเลยทีเดียวครับตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นกันเลยเพราะว่ากว่าจะผสมปูนได้ทีละโม่ทีละโม่ครับทรายกับหินมันอยู่ไกลบวกกับตัวโม่ที่เรามีอยู่มันเล็กด้วยนะมันก็เลยผสมได้ทีละครึ่งลูกครึ่งลูกอะครับมันก็เลยช้าแต่ถึงยังไงนะครับผมก็ต้องบีบแล้วก็เร่งงานให้เสร็จในส่วนของบ้านเทเลทับบี้นะครับเพราะว่ามันเป็นห้องน้ำนะครับแขกไปใครมาจะได้มีห้องน้ำเข้ากันได้ผมว่าตรงจุดนี้มันสำคัญเหมือนกันเนาะเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนไปทำธุระตรงจุดไหนอะไรเงี้ยห้องน้ำสำคัญเหมือนกันผมก็เลยสร้างขึ้นมาเพื่อให้เสร็จไปพร้อมๆกับบ้านใต้ดินนั่นแหละฮะตัดภาพมาดูทางด้านพี่ไก่กันต่อตอนนี้พี่ไก่ก็เร่งเชื่อมยึดโครงเหล็กนะครับให้แน่นขึ้นกว่าเดิมนะฮะตอนนี้พี่ไก่จะเริ่มแต้มไปเรื่อยทีละจุดทีละจุดนะครับให้มันแน่นๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาวางตั้งลูกตั้งกันนะครับส่วนตรงบันไดขั้นไหนนะครับที่อยู่ติดกำแพงนะครับเราจะตอกเข้าไปเลยในเนื้อปูนเลยให้โครงบันไดของเรายึดเกาะกับเนื้อปูนให้แน่นยิ่งกว่าเดิมนะฮะ
นะฮะ เพราะเสร็จ นะฮะ ครับ ครับ เลยนะครับ เนาะ นะฮะ นะครับ นะครับ นะฮะ นะครับ เพื่อ
เมื่อพี่ไก่ทำการยึดโครงเหล็กให้แน่นหนาแล้วครับต่อมาเราก็จะมาตั้งลูกตั้งกันนะเขาเรียกลูกตั้งหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับแต่ผมเห็นว่ามันเป็นเหล็กตั้งๆขึ้นมาแล้วก็เลยเรียกลูกตั้งนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับจะตั้งเหล็กขึ้นมาตรงๆแบบนี้นะครับเพื่อให้มันเป็นขั้นบันไดทีละขั้นทีละขั้นในเรื่องความตรงหรือเอียงตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเรากะเอานะว่าตรงจุดนี้มันก็ไม่ค่อยซีเรียสอะไรมากนักเท่าไหร่นะขอย้อนกลับมาตอบคำถามสักหนึ่งเม้นต์แล้วกันอาจจะมีหลายเม้นต์เลยนะครับที่อยากให้ผมทำเป็นลิฟต์นะจริงๆตรงจุดนี้ผมคิดตั้งแต่แรกเลยครับก่อนที่ผมจะขุดเออเริ่มสร้างบ้านใต้ดินแล้วนะแต่เนื่องด้วยนะครับบ้านผมมาอยู่บนเขานะครับเกิดกระแสไฟฟ้าดับบ่อยนะฮะถ้าไฟฟ้าระดับแล้วเกิดเหตุอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยลิฟต์ใช้ไม่ได้เราจะออกกันยังไงครับอีกหนึ่งประเด็นนะครับถ้ามันฉุกเฉินจริงๆนะครับลิฟต์มันช้าครับกว่าจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วมันช้านะมีคนถามว่าแล้วประตูหน้าต่างจะออกได้ไหมออกได้เหมือนกันครับแต่ตอนแรกที่ผมคิดไว้คือออกไม่ได้เลยนะครับประตูหน้าต่างของเราทั้งสี่บานนะครับจะใช้กระจก
นะครับ เราจะ ส่วนนะครับ นะฮะ ครับ ก็ นะฮะ แล้ว
temper laminate นะฮะโดยที่ประตูทั้งสี่บานถูกการปิดตายหมดเลยครับให้น้ำไม่สามารถเข้าได้จากบ่อปลาของเรานะในตอนนี้ผมก็เริ่มเปลี่ยนใจนะครับก็ใช้กระจกเหมือนเดิมนี่แหละครับแต่สามารถเปิดปิดได้นะเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็สามารถปีนออกทางหน้าต่างได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับบานกระจกของเรามันเป็นบานคู่นะเวลาเปิดออกมาแล้วเนี่ยช่องมันอาจจะเล็กนิดนึงนะครับจะเข้าออกลำบากสักหน่อยนะตรงจุดนี้เนี่ยแหละครับผมเลยเลือกทำบันไดฮะก็อย่าว่ากันเลยแล้วกันนะครับจริงๆผมก็อยากทำลิฟต์เนี่ยครับมันดูหรูดีครับทำออกมาแล้วมันก็สมบ้านของมาซารุเขานะครับบ้านใต้ดินของมาซารุเนาะแต่ผมก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยอะไรไว้บางอย่างครับเช่นเมียมาตามผัวมาตามอะไรเงี้ยเนาะรวมไปถึงมีเก๊กมีเล็กมีน้อยอะไรเงี้ยฮะซึ่งแน่นอนนะครับบ้านใต้ดินของเราจะไม่มีสากกระเบือนะครับเดี๋ยวหัวแตกฮะบันไดที่เราทำให้ชันและแคบลงนะครับนั่นคือทางเข้าทางออกหรือทางเดินทางขึ้นทางลงอะไรประมาณนี้ให้มันยากขึ้นนะครับคืออารมณ์แบบว่าถ้ารีบวิ่งลงมาหาสามีอะไรเงี้ยอาจจะตกบันไดได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชายที่อยู่ด้านล่างครับหมดห่วงได้เลยฮะเนี่ยเห็นไหมครับผมก็ไม่รู้จะพากอะไรเหมือนกันครับผมก็แถผมไปเรื่อยๆครับในตอนนี้ก็ยืนรอพี่ไก่เขาเชื่อมเออลูกตั้งบันไดขึ้นไปเรื่อยครับต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผมเลยก็ไม่รู้จะพากอะไรนะครับก็หยิบยกตัวอย่างขึ้นมาให้ฟังแล้วกันเนาะเชื่อผมเถอะครับมันต้องมีสักคนหนึ่งนี่แหละฮะไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยนะครับไม่ผมก็พี่ไก่นี่แหละครับตัดมาดูงานของเรากันดีกว่านะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับตรงจุดไหนที่มันอยู่ใกล้กำแพงนะครับเราจะเจาะกำแพงเข้าไปเราก็จะตอกฝังเหล็กเข้าไปเลยนะครับเพื่อให้มันยึดกำแพงให้มันหนาแน่นขึ้นวันนี้ก็ถือว่าพี่ไก่ได้ลูกตั้งกับคานบันไดเรียบร้อยแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะขึ้นราวบันไดแล้วเดี๋ยวผมขอหันกลับมาดูทางส่วนของทางบ้านเทเลทับบี้กันสักนิดนึงนะครับตอนนี้ก็เกือบจะเวลาใกล้เลิกงานแล้วครับก็เหลือตรงทางเข้านิดนึงนะฮะวันนี้ก็ถือว่าน่าจะเทปูนกันเสร็จแล้วนะครับส่วนด้านหน้าประตูนะครับก็เริ่มจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ไฟด้านหลังประตูนี่แหละในเวลาที่เราก่อนจะเลิกงานนะครับเราก็ทำการเทพื้นในส่วนของบ้านเทเลทับบี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะเริ่มมากั้นห้องกันแล้วนะครับจะมีห้องน้ำสองห้องนะครับห้องอาบน้ำหนึ่งห้องเนาะตามที่วางแผนไว้นะครับส่วนทางด้านพี่ไก่นะครับก็จะเลิกงานช้ากว่าคนอื่นเขาเพราะว่าทางด้านพี่ไก่ก็อยากเร่งทำบันไดให้เสร็จเหมือนกันนะครับยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เห็นราวบันไดแล้วนะครับมาดูกันว่าบันไดของพี่ไก่จะเป็นยังไงนะเราจะไม่มีทางสำเร็จได้เลยนะครับถ้าขาดสปอนเซอร์หลักของเรานะครับหนึ่งเลยนะมาซารุนะครับเอ็นลิสนะครับโอมิสุนากิตะรวมถึงโอซุกะด้วยครับขอบคุณครับ
เพื่อ แต่ใน แล้วเรา วันนี้